สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ ชาวราศีธนูปีนี้ถือเป็นปีแห่งการแสวงหาความจริงที่เป็นแก่นแท้ของชีวิต มาดูภาพรวมกันนะครับ ภาพรวมในปีนี้เด่นในด้านของหลักการ เหตุผล จุดยืน เป็นปีที่คุณเน้นเนื้อหาวิชาการ เพื่อให้จิตใจสงบนิ่ง และแสวงหาความจริงที่เป็นแก่นแท้ของชีวิต จนอาจจะทำงานอย่างหนัก ขนขวาย อย่างถึงขีดสุดไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน มีภาระความรับผิดชอบเกินตัว ทุ่มเทเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างจริงจังมาก อาจทำให้สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แสวงหาโลกในอุดมคติตามวิถีของตน ไม่ยึดติดกับวัตถุ มีความคิดสร้างสรรค์ แต่อยู่บนหลักการที่เป็นจริง และที่สำคัญก็ต้องระวังเรื่องของความเสี่ยงบางอย่าง ที่อาสารับมาเป็นธุระอาจสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและครอบครัวได้นะครับ มาต่อกันในเรื่องของความรัก ในปีนี้สำหรับคนโสดต้องหักห้ามใจในรักทุกๆกรณี ห้ามตั้งความหวังมากเกินไป ท่านอาจจะต้องตัดใจกับบางคนที่เขาไม่แคร์คุณแน่แล้ว ส่วนคนที่อยู่กันมานาน ให้ระวังอารมณ์ฉุนเฉียว ซึ่งปัญหาอาจจะมาจากความเหนื่อยล้า และความดื้อที่มีอยู่ในตัวเอง อาจมีวาระการปรับตัวเปลี่ยนแปลง ตัวเองครั้งใหญ่ ต้องเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการจบลงหรือเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน การแตกหัก การเลิกลา การไม่เป็นตามสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ หรืออาจจะมีเหตุผล ที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ มาต่อในเรื่องของการงานปีนี้ โอกาสจะได้เลื่อนชั้นเลื่อนขั้นได้รับการโปรโมท มีเข้ามานะครับ ให้ได้รับงานชิ้นสำคัญได้แสดงความสามารถโชว์ฝีมือและแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการ จะพบหนทางที่สามารถขยายกิจการและแทรกตัวไปอยู่ในจุดผลประโยชน์ที่ผู้คนมองข้าม มีพลังหรือแรงผลักดันที่ทำให้การงานต่างๆรวมทั้ง การเรียนประสบผลสำเร็จ เป็นช่วงเวลาที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างการงานที่มั่นคง โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ศิลปะการสื่อสารการประสานงานเชื่อมโยงการปานีปานอมและการประชาสัมพันธ์นะครับ มาต่อกันในเรื่องของการเงินโชคลาภ ในปี 64 นี้ ท่านจะมีโชคลาภจากความสัมพันธ์หรือคนใกล้ชิดแต่ก็ต้องระวังการหลอกลวงหักหลัง ท่านอาจต้องการข้อมูลที่เพียงพอโดยเฉพาะข้อมูลเชิงลึกเพื่อความมั่นใจในอนาคต และควรอยู่กับปัจจุบัน กับความเป็นจริงอย่าใจเร็วเชื่อคนง่ายจากอาการ ร้อนเงินความวิตกกังวลในเรื่องของการเงินปัญหาการตัดสินใจหรือมีเรื่องกวนใจเรื่องเงินจะก่อให้เกิดความกลัวความวิตกกังวล อาจจะหมายถึงกลัวว่าเงินจะไม่พอใช้จ่าย กังวลเรื่องหนี้สินต่างๆกังวลเรื่องภาระระยะยาวเช่นเรื่องลูกเรื่องครอบครัวเรื่องค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพและอื่นๆ สุดท้ายในเรื่องของสุขภาพภายในปี 2564 นี้ให้ท่านระมัดระวังช่วงล่างข้อ เท้าเข่าน่องอาการปวดเมื่อยตามร่างกายความดัน รวมทั้งโรคเกี่ยวกับระบบประสาทและสมองสภาวะความเครียดทางด้านจิตใจ ที่จะส่งผลให้ถึง มีอาการภาวะซึมเศร้าความเครียด จากการคาดหวังบางสิ่งที่มากเกินไปและไม่ได้ดั่งใจไม่สามารถปล่อยวางและระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่จะเกิดจากการเคลื่อนไหวในการเดินทางด้วยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ทางทีมงานเราก็ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่าน ปีใหม่นี้มั่งมีเงินทอง ข้าวของสินสอดรายได้ตลอดให้ปลอดโรคภัย เรื่องเจ็บอย่าป่วย ความ ซวยห่างไกล ทุกเชิญจันไร จงไกลห่างตัว จงสุขสำราญเบิกบานกันทั่ว ความเลวความชั่วห่างตัวห่างไกลนะครับ ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปี 2564 นี้นะครับ